อัปเดตล่าสุด กับการปักดำสายพันธุ์สุดท้ายและท้ายสุด ของฤดูการทำนาปีหกแปดนะครับ นั่นก็คือ ข้าวหอมผกาลำดวนนะครับ ซึ่ง ทำการปักดำไปแล้วครึ่งวันนะครับ สำหรับที่เห็นอยู่นี้ก็ เป็นข้าวเจ้านะครับเป็นข้าวเจ้าต้นสูง นะครับจะเฮ็ดเป็นข้าวอินทรีย์นะครับ เนื่องจากสารอาหารและก็อินทรีย์วัตถุนะครับ มันจะมาจากคอกควายนะครับ นี่ครับทางน้ำจะมานี่ นะครับเลยจะเฮ็ดนาอินทรีย์ ไปปลูกไปลองกินเองเบิ่งนะครับนี่ครับ ภาคเช้านะครับ การได้จัดการไปแล้วนะครับให้ทีมงานเพิ่นถอนกล้าให้ สี่สิบมัดนะครับ กะดำไปแล้วประมาณ เอ่อสิบกว่ามัดนะครับกะยังบ่ทันครึ่งให้อยู่ครับ บรรยากาศกับประมาณนี้ครับ นี่ครับ หลังจากฟ้าฝน ออกไปนะครับแดดเปรี้ยงเลยครับ กะกำลังขึ้นพักเที่ยงนะครับ กินข้าวเที่ยงช่วงบ่ายๆนะครับก็เลยมาอัปเดตนะครับ การสรุปแล้วนะครับ ก็จะปักดำ นะครับ แค่ให้นี่ให้เดียวนะครับ ประมาณจักสองงาน นะครับ โดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าใหญ่เติบอยู่นะครับ ก็น่าจะเบิดประมาณสี่สิบมัดกานะครับ กากาเอ่อบ่ค่อย กี่ปานใด นะครับส่วนอีก ฝั่งนี้นะครับ อีกประมาณสองงานจะดำเป็น ข้าวเจ้าหอมสยามนะครับ เนื่องจากหนึ่งก็คือเสียดายกาข้าวเจ้าหอมสยามนะครับ เหลือหลายแล้วก็กีบใหญ่ นะครับสองก็คือ เอ่อข้าวเจ้าหอมผกาลำดวนไปเข่าสูงนะครับ ต้องเกี่ยวมือเอา นะครับ ก็เลย สายพันธุ์สูงนะครับผมเองจะบ่เน้นนะครับจะปลูกแค่ให้เดียว นะครับทุกสายพันธุ์นะครับ บ่ว่าสิเป็น เวสสันตระนะครับข้าวเจ้าหอมเวสสันตระกับปลูกให้เดียว นะครับข้าวเหนียวกีบเดียวกับปลูกให้เดียว นะครับ การรวมถึง หอมผกาลำดวนนำ นะครับ กับปลูกให้เดียวคือกัน นะครับกะอัปเดตล่าสุดประมาณนี้ครับกับ ช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆของวันที่สองสิงหาหกแปด นะครับ นี่ครับสูตรการดำหน้าผู้เดียวนะครับ ก็คือ เลี้ยงมัดกาย้ายมัดกาไว้ให้มันเต็ม เอ่ พื้นที่นะครับ ให้มันเม็ดกาเป็นหมู่นะครับ หันดำผู้เดียวนะครับ นี่ครับจากไฮ่หน้าไฮ่ใหญ่กะ แนมเบิงก็จะรู้สึกว่ามีหมู่ดำซอยนะครับ นี่ครับ นาดำหนึ่งต้นและนาดำหนึ่งคน นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้อัปเดตประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ